เงินหลายสิบล้านนี่ของ
สาธุ
มีที่นี่ค้าง เขาเกิดวันหยังก่อน
ผมบอกครับ
อ่า
วันอาทิตย์ครับ
ครับ
สักลายมือโชคลาภร่ำรวย พระอาจารย์เสือวัดโพธิ์ชัยบ้านคุยปู ตำบลบึงเนียมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น สาธุสาธุ เฮียร้านบุญดีหมูกระทะบ้านดอนบม เฮียหน่อย สักลายมือ โชคลาภบารมี
615 656 6156เลขประจำตัวเจ้าของ มีหกมีหนึ่งมีห้า
6156แต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหม
บ่ละตามดวงวันนี้เกิด
ครับผม
เอ๊ะของผมมีบ่ครับของผม
ผู้เจ้ายัง27 28
บ่ครับ
อยู่มือนี่
นี่ไหม เลขหยังครับของผม
ด้านนั้น
ผมลืมเบิ่งไหมครับ
ที่สักกันที่แรกมันเป็น872กันนะ
แม่นบอกครับ 8872บอกเกิดวันที่10พฤษภา872
อืม เที่ยวแรกสักให้872
โอ้ครับ
มันออก72 27
<laughs>
ปีฉลูเลย มันปีชวด
ปีชวดครับ
อืม
10พฤษภา2515โอ้ตัวเลขจะไม่เหมือนกันนะอาจารย์
มาต้องเจอเศรษฐี156 615นี่ อยู่ตัวยัน
ครับ
อยู่ในใส่ไข่ จะได้เปิด โอนก็ได้ ไม่ใช่
ใส่ค่ายเอ้ยสแกนก็ได้นะครับผม
เออ 999
ปัจจัยศรัทธาเนาะ
9999
999 เต็มพันได้บ่
9
ได้
<laughs>
มาทันเวลาพอดีสาธุ
วันแรงวันพระวันฉัตรมงคล ตรงกับวันอาทิตย์วันแรง
ตอนนี้มีปัญหาสิได้ไปไอ้ร้านซัมซุงเขาเบิ่งอยู่เดี๋ยวนะตุ
มือถือบ่
ไอ้ คือแอปอันเนี้ยเฮา
แอปกรุงไทย ของธนาคารอย่าง
ของไม่
ของไอ้กรุงไทย กาแฟเย็นหวานน้อยแบบอารมณ์ดี อันนี้เปิดร้านไหมครับ เปิดครับผม
โอ้มีลูกค้าโทรถามร้านเลยนี่สักยังไม่หลั่งไหลเข้ามาละวันนี้
เข้าแล้วมัน
ร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ <coughs> นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นามะนามสมาโสยุตตโถยุตตถายุตนามสมาโสจงมาเกิดเป็นตัวเลขตัวยัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำโชคนำลาภพุทธังติดตังธัมมังติดต่อสังฆังรอดติดมิตรติดติดติดเส้นวาสนาขาดวาสนาต่อเส้นเงินร้อยล้านขาดร้อยล้านต่อเส้นสุขภาพขาดสุขภาพต่อเส้นลาภร้อยขาดลาภร้อยต่อเส้นดวงดีขาดดวงดีต่อเส้นเงินร้อยล้านขาดร้อยล้านต่อเส้นอำนาจขาดอำนาจต่อเส้นวาสนาขาดวาสนาต่อเส้นสุขภาพขาด สุขภาพต่อเส้นเงินร้อยล้านขาดร้อยล้านต่อ พุทธเสกธรรมเสกสังฆเสกขอให้สีเจ้าใสเหมือนดังพระจันทร์ออกสามคำม่นต์แต่น้ำให้น้ำไหลม่นต์แต่ไฟขอให้ไฟหมดม่นต์แต่โชคลาภการเงินการงานการค้าการขายเงินทองลาภร้อย สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวเจ้านาชาติตินากาอุปีมาเลโส พันตาหัสสะตระตะมะ นี่ว่าตาม พุทธังเปิด
พุทธังเปิด
ธัมมังเปิด
ธัมมังเปิด
สังฆังเปิด
สังฆังเปิด
นะเปิด
นะเปิด
โมเปิด
โมเปิด
พุทธเปิด
พุทธเปิด
ทาเปิด
ทาเปิด
ยะเปิด
ยะเปิด
เปิดการเงินดี
เปิดการเงินดี
เปิดการงานดี
เปิดการงานดี
เปิดค้าขายดี
เปิดค้าขายดี
เปิดดวง
เปิดดวง
เปิดบารมี
เปิดบารมี
เปิดเงินร้อยล้าน
เปิดเงินร้อยล้าน
เปิดสิ่งดีๆ
เปิดสิ่งดีๆ
เข้ามาสู่ตัวข้าพเจ้า
เข้ามาสู่ตัวข้าพเจ้า
ด้วยนะโมพุทธายะ
ด้วยนะโมพุทธายะ
ณเงินมีมา
ณเงินมีมา
ไหลเข้ามา
ไหลเข้ามา
สู่ตัวข้าพเจ้า
สู่ตัวข้าพเจ้า
ณชาลีติ
ณชาลิติ
ณเงินมีมา
ณเงินมีมา
ไหลเข้ามา
ไหลเข้ามา
สู่ตัวข้าพเจ้า
สู่ตัวข้าพเจ้า
ณชาลีติ
ณชาลิติ
คลุปิจะ
คารุปิจะ
กิตติมันตัง
กิตติมันตัง
มะอาอุ
มะอาอุ
โอมพยาครุฑ
โอมพยาครุฑ
ลุดลุดแล้วรวย
ลุดลุดลุดแล้วรวย
ณได้เงิน
ณได้เงิน
ณได้ทอง
ณได้ทอง
ณได้ทรัพย์
ณได้ทรัพย์
ณเมตตา
ณเมตตา
ณล้างอาถรรพ์
ณล้างอาถรรพ์
ณเจริญ
ณเจริญ
ณมั่นคง
ณมั่นคง
อธิษฐานมิ
อธิษฐานนี้
รวยรวยรวย
สาธุ
แต่พนมมือเราไทย ลงมายันให้เห็นเห็น
ตอน นี้เดี๋ยวถ่ายคลิปวิดีโออยู่ โอ้เฮียร่ำรวยร้านบุญดีหมูกระทะนะครับบ้านดอนบม วันนี้มาสักลายมือกับพระอาจารย์เสือ
วันฉัตรมงคล
วันฉัตรมงคลวันดีตรงกับ
สาธุสาธุ
รวยร้อย
วันพระ
สาธุสาธุ
ล้าน
รวยร้อยล้านรวยล้านเฮงเฮงรวยรวยครับเฮียหน่อย ร้านบุญดีหมูกระทะบ้านดอนบมนะครับ
สาธุ
สาธุสาธุ
ว่างามอยู่ว่าเอา
งามบ่ครับ ผมสรุปวันอาทิตย์พอดี
เป็น
ผมติด
พญาครุฑ
ของปู่ชอบเขาอยู่ ของปู่ชอบ แต่สมมติว่าไอ้ครุฑถิ่นกำเนิด ติดโตตลอด
ครุฑ
นี่ใส่กระเป๋าได้เลยนะครับ